สวัสดีครับ อันนี้เรามากันที่สวน Pony
วิลเล
Village นะครับPony Village Weather นะครับครับผม
ด้วย
เป็นฟาร์มแถวหัวหินนะครับนี่ครับตามบรรยากาศแล้วมีหัวเขาภูเขามากมายมีสัตว์ครับ
ดูบรรยากาศครับ เขา มีม้าด้วย
เป็น สวนสัตว์ที่ตั้งติดอยู่กับภูเขานะครับที่นี่
เป็นสวนสัตว์ของปศุสัตว์
นั่นแหละครับ
เราจะไม่เสียค่าเข้าใดๆทั้งสิ้นนะครับไปดูกันเลย
ครับผม
เย้